จากสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งได้รับผลกระทบหนักที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีนั้น มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี โดยอธิการบดี พร้อมคณะผู้บริหาร และคณาจารย์ได้ประชุมหารือ แนวทางและติดตามการช่วยเหลือในสถานการณ์ดังกล่าวอย่างเร่งด่วน มีผลการดำเนินงานที่สำคัญดังนี้ ด้านการช่วยเหลือนักศึกษา มหาวิทยาลัยให้ความช่วยเหลือนักศึกษาที่ได้รับผลกระทบโดยให้บริการหอพักชั่วคราว กำหนดมาตรการรองรับการสอบปลายภาค และการจัดสรรทุนช่วยเหลือฉุกเฉิน ด้านการช่วยเหลือบุคลากร มหาวิทยาลัยให้บุคลากรปฏิบัติงานนอกที่ตั้ง ในกรณีไม่สามารถเดินทางมาปฏิบัติงานตามปกติได้ พร้อมสำรองที่พักสำหรับบุคลากรเป็นการชั่วคราว รวมถึงสถานปฏิบัติการท่องเที่ยวและการโรงแรม ได้จัดสรรสวัสดิการห้องพักราคาพิเศษด้านความช่วยเหลือด้านบริการยานพาหนะรับส่ง มหาวิทยาลัยจัดรถบริการรับส่ง นักศึกษาบุคลากร ระหว่างมหาวิทยาลัย ส่งต่อไปยังจุดรับส่งประชาชน ด้านสภานักศึกษา ปฏิบัติภารกิจจิตอาสา ให้ความช่วยเหลือการเดินทางของประชาชน ด้วยรถจักรยานยนต์ ให้บริการจุดรับส่ง สู่พื้นที่ตัวเมืองอุบลราชธานี ด้านการนำองค์ความรู้เพื่อการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ มหาวิทยาลัยนำแอปพลิเคชัน ยู บี ยู Safe อุบล เพื่อรวบรวมข้อมูลสถานการณ์ และประสานต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยปัจจุบันให้ความช่วยเหลือไปกว่า แปดสิบห้า จุด ในพื้นที่ ห้า อำเภอ ที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วม นอกจากนี้คณะหน่วยงานยังนำองค์ความรู้และนวัตกรรมช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ อาทิ คณะเภสัชศาสตร์ ผลิตขี้ผึ้งทากันน้ำกัดเท้า ช่วยผู้ประสบภัยมากกว่า สองหมื่น ตลับ คณะพยาบาลศาสตร์ และโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี นำนักศึกษา ปฏิบัติงานจิตอาสา ดูแลผู้ป่วยติดเตียง กลุ่มเปราะบาง และมอบเสียงดนตรีผ่อนคลายแก่ผู้ประสบภัย คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ วิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข บูรณาการองค์ความรู้ ร่วมกับสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษ ในการตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำภาคสนาม เพื่อประเมินสถานการณ์ด้านสิ่งแวดล้อม คณะศิลปะประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ นำศิลปะบำบัดเพื่อผ่อนคลายความเครียดให้กับเด็กและเยาวชนในเขตพื้นที่ประสบภัยมหาวิทยาลัยร่วมกับ เอ็น บี ที เผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพในสถานการณ์น้ำท่วม ด้านการช่วยเหลือประชาชน ผ่านภารกิจจิตอาสาผ่านหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัย คณะศิลปศาสตร์ ร่วมกับภาคประชาสังคม จัดตั้งศูนย์น้ำมิตร เพื่อรับบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม สำนักงานพัฒนานักศึกษา ร่วมกับองค์การนักศึกษาประสานภารกิจการลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชน พร้อมเปิดจุดรับบริจาคสิ่งของ ณ สโมสรนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์ หน่วยงานต่างๆภายในมหาวิทยาลัย อาทิ สำนักบริหารทรัพย์สินและสิทธิประโยชน์ สำนักวิทยาบริการ จัดกิจกรรมจิตอาสาบริจาคน้ำดื่ม อาหาร และเครื่องใช้ที่จำเป็นให้กับศูนย์พักพิง ผู้ประสบภัยพื้นที่อำเภอวารินชำราบ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ตั้งเป้าหมายสำคัญในการสร้างอนาคตร่วมกับชุมชน โดยการช่วยเหลือประชาชน เพื่อฟื้นฟูชุมชนหลังสถานการณ์น้ำลด ซึ่งจะเริ่มดำเนินการอย่างเต็มรูปแบบตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเป็นต้นไป